สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผม และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน The Ball Pit หลุมลูกบอลนั่นเองหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่หน้าเกมเป็นรูปร้านแม็กดองนะไม่ใช่แม็กโดนัลนะ <laughs> โอเคเนื้อเรื่องเกมนี้คร่าวๆก็จะมาว่าเหมือนเราเข้าไปเล่นในบ้านบอลนะครับถ้าใครเคยเล่นจะนึกภาพออกนะบ้านบอลที่มีลูกบอลเยอะๆแล้วตอนเด็กๆเด็กๆเราจะไปเล่นกันที่กระโดดโลดเต้นแล้วก็สไลด์ลงมาลงลูกบอลเยอะๆใครจะรู้ว่าลึกลงไปแล้วข้างใต้ลูกบอลนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่เราอย่ามัวเสียเวลาครับไปหาคำตอบด้วยกันเลยไป มันจะเกี่ยวกับบอลตรงไหนวะ ฉันหิวมาก อ๋ออันนี้คือร้านแม็กดองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผู้จัดการหรือเจ้าของร้านเป็นญาติกับแมคโดนัลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห โต๊ะมีคราบอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย พื้นสกปรกมากมัน น่ากินตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหแต่ดูบรรยากาศภายนอกก็ดูดีนะเกม ไปตัวเราแบบหิวแล้วไปหาอะไรกินก่อน คราบอะไรวะเต็มไปหมดเลยแล้วพนักงานไม่มีสักคนเลยไม่มีใครเช็ดพื้นเลยเนี่ยโอ้แล้วเสียงเพลงแบบหันษามาก เนี่ย กิน Happy Meal ชุด Happy Meal ด้วยโหเหมือนกับแมคโดนัลล์เลยนะ ยำ คราวนี้ เราก็จะออกไปเล่นแล้ว กินเสร็จก็ออกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราขโมยเงินได้ปะวะโอ้โห แคชเชียร์ตรงเคาน์เตอร์แม่งกลายเป็นแบบเหมือนหินเลย <laughs> น้ำอ่ะมีน้ำอะไรกินปะเฮ้ยกดน้ำได้ โคคีโคล่าไม่ใช่โคคาโคล่านะโคคีโคล่าแล้วเป็นแมวใส่หมวกเลย <laughs> ทุกอย่างแม่งเป็นสัตว์หมดเลยอ่ะ เป๊ปซี่ SIE นะเป๊ปซี่ไม่ใช่ SI นะแต่เป็นรูปเป๊ปซี่ด้วย แฟนเตอร์ <laughs> แฟนเตอร์ เฮ้ยนี่มันแมวป่าไหมเหรอพันแมวป่าใช่ปะ ดูอย่างเงี้ย แฟนเตอร์นะไม่ใช่แฟนต้านะครับโอเคไป Play area อ๋อนี่โซนเด็กเล่นนะเข้าไปกดอะไรอ่ะ ฮะ เข้าไม่ได้อ่ะ กดอะไรเข้าอ่ะแต่เพลงแบบดูไม่น่าจะมีอะไรเลยนะ ออกนอกร้านได้ไหมไม่ได้ อ๋อห้องน้ำอุ้ย เสียงอะไรวะ เราต้องขี้ก่อนปะ เตรียมขี้ก่อนไปเล่นโอ้โห น้ำไม่เป็นสีเขียวเลย ก็ห้องน้ำปกติไม่มีอะไรอะ ไป แล้วไปเล่นยังไงอะคืออะไรอะ โอ้กว่าจะเปิดได้ โอเคโอ้โห <laughs> ฉันต้องหาทางไปเปิดไฟก่อนเพราะแม่งมืดมากนะผมก็รู้สึกงั้นโคตรมืดเลย อ๋อต้องไปเปิดไฟก่อน มืด เปิดไฟเปิดไฟเหรอ ตรงนี้ปะหลังเคาน์เตอร์ปะมีปะ ไม่ใช่นี่ เปิดไฟเหรอ ปีนเหรอปีนได้เหรอ ปีนไม่ได้ ไปตรงไหนอะ ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้อะ เปิดไฟตรงไหนอะเปิดไฟในห้องน้ำปะวะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อกุญแจ ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอไอ้อยู่ดีมาอยู่ในโถส้วมได้ไงวะ เอาแล้วไง แปลกๆแล้ว บ้านบอลบ้านบอล ไปได้กุญแจแล้วโอเคเปิดไฟ เดี๋ยวนะ เสียงบันเทิงบันเทิงกูหายไปไหนแล้ว กบด้วยเสียงบรรยากาศที่อึมครึม ดูน่ากลัวน่ากลัวไงไม่รู้แต่เราก็ต้องไปครับ ไป โอเคเฮ้ย มือใครวะเลือดเต็มเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คำเตือน do not go into the ball pit ก็คืออย่าเข้าไปเล่นบ้านบอลเหรอ เอาเตือนอย่างนี้เลยเหรอ แล้วเราก็ต้องไม่ได้ครับเราต้องลองของ เราอยากรู้ว่ามีอะไรก็แค่บ้านบอลปกติไม่ใช่เหรอ จะมีอะไร เนี่ยสไลด์ลงไปใช่ไหม ไป ไปแล้ว จุ๋ม ปุ๊บไม่เห็นมีอะไรเลย ปกตินะ นี่ตรงนี้เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เสียงแสบแก้วหูมากเสียงใครร้องวะ เฮ้ย โอ้ ลึกลงไปข้างล่างครับบ้านบอล ของเล่นจาก Happy Meal เหรอชุด Happy Meal มีไฟฉายด้วยเหรอวะโห แล้วบอลนี่แบบเป็นเหลี่ยมๆเลยนะ ข้างล่างเป็นห้องอะไรกัน ที่บ้านบอลทับถมไว้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ลูกบอลเหรอ จะเป็นอันตรายต่อเราเปล่าวะ ดูดิ ไม่เป็นนะ โห ทำไมมันเด้งลงมาจากไหนอะ รูอะไรก็ไม่รู้อะข้างบน มีทางไปต่อสองทางอะ ล็อก ทำไมมันล็อก ต้องไปทางนี้สินะ บ้านบอลครับ ทุกที่คือลูกบอล แล้วจะไปยังไงอ๋อนี่ประตู โอเค อุ้ย ตกใจเสียงประตู กล้องกระโดดใช่ไหมปลากลัวอีกแล้วเหรอมา ฮึบ โอเค ฮึบ อุ้ยร่วงเอามา โดด อีกทีนึงโดด โดด กุญแจแล้วอ๋อกุญแจไปเปิดห้องนั้น อาจจะใช้ได้กับประตูตรงนู้นที่เราเพิ่งผ่านมาไป เดี๋ยว ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะ ประตูนี้โอเคเปิดไป สวิตช์อะไรอะ ไอสวิตช์ สะพานแน่ๆเลย เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมลงไปอะ เนี่ย อ๋อมีลูกบอลมาให้ จะตกไหมเนี่ย ไม่ตกนะไป โอ้ยเดี๋ยวทำไมบรรยากาศมันเปลี่ยน นี่เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย บ้านบอลมันลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่มันร้านแม็กดองอยู่ใต้บ้านบอลอีกทีนึง ร้านเราปะเนี่ยหรือร้านใครอ่ะ โห ทำไมมันมาสร้างอยู่ที่นี่ได้วะ ข้างหลังข้างๆเป็นไรข้างหลังเป็นไร ตันนะ เราต้องเข้าแล้วแหละครับ ไป release him release อ่ะปล่อยใครอ่ะเดี๋ยว ทางหนีที่ไล่อยู่ไหน ไม่มีด้วย อย่าบอกแล้วว่ากูตายแล้ว กูไม่รอดแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรวะ อะไรอ่ะ เป็นกองบอลเป็นทะเนินเลยครับเกิดอะไรขึ้นแล้วมีมือคนเหมือนมันกินคนอ่ะ เฮ้ย สยองเลยเฮ้ย ต้องทำไงต่อเดินเข้าไปใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ประตูนี้เปิดไม่ได้ ต้องหากุญแจเหรอ อ้า อ้า โอ้ยหนีไปทางนี้ ผีแมคโดนัลเฮ้ยแม็กดอง เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว อะไรวะ body dump จุดทิ้งศพเหรอลงไป โห กลิ่นมันแย่มาก เป็นแบบ ซากศพคนแดงหมดแดงหมดเลยมีเลือดมีอะไรแบบปะปน กลิ่นมันเน่าเหม็นมากครับตัวเราบอก เปิดอะไรอะสวิตช์อะไร เปิดสวิตช์อะไรวะ ต้องกลับไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทางไหนอะลืมแล้วอะเรามาทางไหนวะ ทางนี้ปะ โอ้ยงงว่ะ ทางนี้เหรอ เออน่าจะทางนี้แล้วล่ะ ปลากลัวอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ซากศพคน กำลังขึ้นมา เราต้องรีบขึ้นไป โดด ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยติด เออรอด นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ขอตายเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ทรมานเลย ลงไปใช่ไหม ลงไป กลับมาบ้านบอลเหมือนเดิม เราจะออกจากที่นี่ได้ปะวะ ไปข้างหน้าคืออะไรอีกเนี่ย ฟรีดอมอิสรภาพกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงหลอกกู ล็อก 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 ล็อกทุกประตู ดูเหมือนว่าต้องหากุญแจเพื่อจะเปิดลูกกรงนี้โอ้บอลแม่งมากั้นเราแบบ ไม่ให้กลับแล้วอะ ข้างบนใช่ไหม หากุญแจเหรอ อิสรภาพอยู่ข้างหน้า เราต้องหากุญแจให้เจอครับ เชี่ยอุปสรรคเยอะจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเสียงไอตัวนั้นนี่ นี่ไงกุญแจ กุญแจได้แล้ว ผีแม็กดอง เปิดยังไงอะ อ๋อ ยังไม่หมดเหรอ เปิดรั้วได้แล้ว โอ้ อ้าวมันเปิดให้เองอิสรภาพอยู่นี่ ถุงแมคโดนัลล์อยู่ด้วยเฮ้ยแมคดอง ลืมแล้วเฮ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไกลแล้วไปถึงทางออกแล้ว นิดเดียวอย่านะอย่าพึ่งนะ อย่า The ball pit บ้านบอล <laughs> ขอบคุณที่เล่น ดูจบแล้วก็คงจะกลัวบ้านบอลไปอีกพักใหญ่เลยนะไอเด็กๆที่ดูก็อาจจะไม่กล้าเล่นบ้านบอลไป <laughs> พักเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับ The Ball Pit McDonald มันมีใช่ไหมบ้านบอลอย่างเงี้ยผมก็ลืมแล้วเหมือนจะมีนะเหมือนผมเคยเล่นด้วยตอนเด็กๆเอาละครับก็ดูจบแล้วก็อย่าเพิ่งกลัวบ้านบอลกันไปเสียก่อนนะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้ยหนีไปทางนี้ ผีแมคโดนัลล์เฮ้ยแมคดอง โอ้ย เร็วเร็วเร็ว อะไรวะ